เนาะ วันนี้ชุดสวยงามนะคะจากร้านสุทธิสารค่ะสำหรับการแต่งกายชุดนี้นะเจ้า และต่อไปนะคะจะมาลุ้นกันค่ะว่าสาวงามหมายเลขใดเจ้าที่จะได้ครองตำแหน่งอยู่บนเวทีแห่งนี้มีตำแหน่งแน่นอนเจ้าก็ขอขอบคุณนะเจ้าผู้สนับสนุนการจัดการประกวดครั้งนี้แห่งครั้งหนึ่งนะเจ้าเนาะขอบคุณสุธิดาคลินิกนะเจ้าคลินิกเวชกรรมโดยแพทย์หญิงสุธิดาอุทิศเคิลผลิตภัณฑ์บำรุงผิวโดยคุณดนัยแดงหน้าติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดังค่ะขอบคุณคุณพิรยามานิเกธิดาสารตายายร้านสตังซาลอนโดยคุณอภินันท์เดือนดาวค่ะ และนะคะขอบคุณนะคะ สำหรับคณะกรรมการตัดสินในวันนี้นะคะ
ซอฟต์พาวเวอร์นั่นคือการใช้อิทธิพลทางวัฒนธรรม อันทรงคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นการกีคนทั่วโลก และสิ่งที่แนทซอฟต์พาวเวอร์ที่แนทอยากจะยกตัวอย่าง นั่นก็คือผ้าหม้อห้อมที่สิบสาวงามได้สวมใส่ในค่ำคืนนี้นี่แหละค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของชาวจังหวัดแพร่ และในฐานะที่ตัวแนทเองเป็นกลุ่ม New Generation Y แนทอยากจะให้ทุกคนสืบสาน รักษาและต่อยอด ประเพณีและวัฒนธรรมของเรา โดยใช้หลักการของรัฐบาล ห้า เอฟ Food Film Festival Fighting สิ่งเหล่านี้นี่แหละค่ะ จะทำให้ชาวจังหวัดแพร่ของเรานั้น มีดีอย่างไร และในฐานะที่ตัวแนทเองเป็นนักท่องเที่ยวในวันนี้นะคะแนทจะใช้นโยบายของรัฐบาลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นคือการพัฒนาเชิงรับ และการประชาสัมพันธ์เชิงรุกค่ะ การพัฒนาเชิงรับนะคะ เราจะพัฒนาจังหวัดแพร่ของเราอย่างไร ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกและคนทั่วประเทศ และการประชาสัมพันธ์ของตัวเน็ตนะคะน่าจะใช้การประชาสัมพันธ์นี้แบ่งออกเป็นสองสื่อค่ะ สื่อแรกนั่นก็คือสื่ออินเทอร์เน็ตค่ะ เพราะสื่ออินเทอร์เน็ตนั้นเป็นสื่อที่กว้างและครอบคลุมด้วยความเร็ว ครอบคลุมทุกพื้นที่น่าจะใช้ Facebook ไลน์ Instagram ประชาสัมพันธ์ ซอฟต์พาวเวอร์ของชาวจังหวัดแพร่ ให้คนทั่วประเทศได้รับรู้ค่ะ และสื่อที่สองนั่นก็คือสื่อปากต่อปากค่ะ ตัวแนทเองเป็นคนจังหวัดเลยโดยกำเนิด แนทจะนำสถานที่แห่งนี้ หรือสถานที่ท่องเที่ยวของชาวจังหวัดแพร่กลับไปบอกต่อกับญาติพี่น้อง ให้เขาได้มาเที่ยวที่จังหวัดแพร่ของเราค่ะ แน่นอนนะคะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นการนำเสนอการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก และยังสอดคล้องกับค่านิยมหลัก สิบสอง ประการนั่นก็คือข้อ ห้า ค่ะ การรักษาวัฒนธรรมประจำชาติ ทุกท่านคะ ไม่มีดินผืนใดให้ไออุ่น เท่ากับดินที่คุณถือกำเนิด ไม่มีดินผืนใดดูมั่นคง เท่ากับดินที่คุณลงสำมะโนครัว ไม่มีดินผืนใดให้คุณเดิน เท่ากับดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่ ไม่มีดินผืนใดมีความหมาย เท่าผืนแผ่นดินสุดท้ายของไทยเราทุกคนขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และหมายเลขสุดท้ายนะคะ หมายเลขแปด
ฟิล์ม แฟชั่น fighting และ festival ถ้าเกิดให้น้องจี้เลือกได้หนึ่งอย่างที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับชาวจังหวัดแพร่ น้องจี้ขอเลือก F ที่ ห้า ค่ะ นั่นก็คือ festival หรือเทศกาลสงกรานต์ค่ะ เพราะว่าเทศกาลสงกรานต์ของแพร่นั้น ถือว่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยก็ว่าได้ และเราได้รับรองจากยูเนสโกเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ไม่สามารถจับต้องได้ เป็นอันดับที่ สี่ ต่อจากโขน โนรา และนวดแผนไทย น้องจี้เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้พวกเรานั้นช่วยกันอนุรักษ์ได้ และวันสงกรานต์นั้นยังเป็นอีกหนึ่งวันนั่นก็คือวันปีใหม่ไทย น้องจี้อยากจะขอให้ทุกคนนั้นไปสักการะพระธาตุช่อแฮ ซึ่งเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดแพร่ และในเมื่อเราได้เล่นน้ำกันแล้ว เราได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเปิดฤกษ์ในเทศกาลปีใหม่ ในเทศกาลสิ่งดีๆของพวกเราแล้ว น้องจี้อยากจะขอแนะนำให้ทุกคนนั้นมากินขนมจีนค่ะ เป็นขนมจีนน้ำใสหรือขนมจีนน้ำหมูที่ถือว่าเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดของจังหวัดแพร่ก็ว่าได้ และอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่จะทำให้พวกเราเห็นในวันสงกรานต์นั่นก็คือการสวมใส่ชุดผ้าหม้อห้อมค่ะ ซึ่งเป็นนโยบายของจังหวัดแพร่ที่ขอความร่วมมือจากทุกทุกคน น้องจี้เชื่อว่าสิ่งดีๆเหล่างามที่น้องจี้พูดมานั้นค่ะ น้องจี้คงจะทำคนเดียวเป็นไปไม่ได้ น้องจี้อยากจะขอความร่วมมือจากทุกทุกคนเลยค่ะ ในการช่วยกันประชาสัมพันธ์ และรักษาซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ ที่น้องจี้พูดมา และอีกหนึ่งสิ่งสุดท้ายเลยที่เราจะขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือในส่วนของฟิล์มค่ะ ความทรงจำเราอาจลืมเลือนได้ น้องจี้อยากจะขอให้ทุกคนนั้นถ่ายภาพหรือทำวิดีโอเล็กๆ ลง TikTok หรือ Facebook เพื่อเชิญชวนและประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนรู้จักว่าอำเภอจังหวัดแพร่ของเรานั้นมีสิ่งดีๆ ได้อย่างไร ทุกคนค่ะประเพณีเพียงถึงชาติ ขาวคือพุทธศาสตร์อันผ่องใส สีแดงคือเลือดเนื้อของคนไทย จงเชิดธงไตรรงค์ตลอดกาล อย่าลืมนะคะวันที่ สิบเจ็ด ใส่ชุดเมือง อู้กำเมือง รดน้ำดำหัวแบบคนเมือง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห เจ้าเสียงเชียร์เนาะค่ะ นี่คือการตอบคำถามนะเจ้าคำถามเดียวกันนะคะ